สวัสดีครับ พบกับผม Nok San คนหล่อขอเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ เราฉีดงานเนี่ยเราฉีดชิ้นงานเนี่ยเราใช้ฉีดชิ้นงานด้วย ADC12 เนี่ยกันมาตลอดนะครับเคยสงสัยกันไหมไอ้ ADC12 เนี่ยคืออะไรมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไม เราเรียกว่า ADC12 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมี หลักการง่ายๆไม่ยาก ADC12 เนี่ยเขาจะแบ่งมาเป็นเรื่องของวัตถุดิบอะไร สินค้าอะไรแล้วก็เป็นเกรดไหน ใน3ตัวเนี่ยนะแบ่งเป็น A DC 12 วัตถุดิบอะไรสินค้าอะไรเกรดอะไร เรามาพูดถึงตัวแรกก่อนตัวแรกเนี่ยตัว A เนาะ A นี่คืออะไร A นี่บอกว่าตะกี้บอกว่าวัตถุดิบคืออลูมิเนียม เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆบางท่านเนี่ยบางทีบางโรงงานเนาะ เราฉีดอลูมิเนียมแล้วก็ฉีด zinc ด้วยเวลาเราฉีด zinc จะเห็นว่ามันขึ้นต้นด้วย Z ZDC แต่นี่เป็น ADC A คืออลูมิเนียมนะครับอันนี้คือตัวแรก ตัวถัดมาตัวกลางตัวกลางก็คือสินค้าอะไร เราฉีด ชิ้นงาน ด้วยวิธี die casting ฉีดอลูมิเนียมเพราะฉะนั้นตรงกลางก็เลยเป็น DC เราไม่ได้ถ้า die casting มันก็จะไม่ใช่ตัว ingot เนาะเพราะฉะนั้น ADC คืออลูมิเนียม die casting มาตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเนี่ยคืออะไรตัวสุดท้ายก็คือ class เกรด 12 เนาะก็มีหลายเกรดนะ ADC 1 ADC 6 ADC หลายเกรด ADC 10 ADC 12 นะครับ วันนี้เราไม่ได้เจาะในแต่ละตัวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในคลิปถัดๆมานะครับวันนี้เราพูดถึงเฉพาะ ADC 12 อย่างเดียวนะครับ ADC 12 เนี่ยแต่กี้คือความหมายของเขาทีนี้มาพูดถึงตัวราคา ADC 12 เนี่ยพูดแล้วก็ถือว่าได้เปรียบเกรดอื่นๆ ทำไมได้เปรียบเกรดอื่นๆนะครับก็เพราะว่า ADC 12 เนี่ย เราใช้เยอะนะในตลาดเนี่ยใช้เยอะ แล้วก็พอใช้เยอะเวลามีของเสียเกิดขึ้นมาก็เอาของเสียนั้นกลับมาหลอมใหม่ทำเป็นสครับใช้เยอะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าซื้อง่ายขายคล่องหาได้ยากหาได้ง่ายทั่วไปในท้องตลาดนะครับ ทีนี้ พอเราหาของมาได้ปุ๊บเนี่ยถ้ามองการหลอมอ่ะการหลอมเนี่ย เรียกว่าเป็นการหลอมที่ง่ายที่สุด ทำไมง่ายที่สุดก็เพราะว่าเวลาการหลอมเนี่ยเราใช้อุณหภูมิต่ำที่สุดนะครับในเวลาเกรด ADC อื่นๆเนี่ยตัว ADC 12 เนี่ยเราใช้อุณหภูมิต่ำที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติอื่นๆเนี่ยก็ เรียกได้ว่าโดยรวมเนี่ยดีด้วยดียังไงบ้างเรามาดูแต่ละตัวนะเช่นอันแรกคุณสมบัติการหล่อ คุณสมบัติการหล่อเนี่ยเป็นยังไง ไม่ใช่หล่อหน้าตาหล่อนะคือหมายความว่าเวลาเราเอาน้ำโลหะเนี่ยน้ำโลหะเทลงไปในปูนพลาสเตอร์แล้วชิ้นงานมัน ขึ้นรูปออกมาได้ตามแบบที่ออกมาเนี่ยมันเรียกว่าคุณสมบัติของการหล่อขึ้นรูปหล่อได้ดีนะครับ AD2 เนี่ยคุณสมบัติการหล่อขึ้นรูปหล่อได้ดีนะครับ พอหล่อเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่2ตามมาคือคุณสมบัติ Machining คุณสมบัติ Machining เป็นยังไง คุณสมบัติ Machining ก็คือการ กลึงกัดไสเจาะเซาะร่องทำเกลียวทำตาบเป็นร่องเป็นรูปร่างต่างๆเนี่ย การนำ AD42 มาทำเนี่ยมันทำได้ง่าย นะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าคุณสมบัติทางด้าน machinability ทำได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้ามามองว่าตะกี้เราหลอมก็โอเคนะคุณสมบัติการหล่อเรามาทำคุณสมบัติ machining ก็ดีนะถัดมาเนี่ยพอมันเป็นชิ้นงานแล้วเนี่ยเวลาเอาชิ้นงานไปรับแรงก็เรียกว่ามีคุณสมบัติเชิงกลคุณสมบัติเชิงกลเป็นยังไงก็เช่นความแข็งลนทนแรงกระแทกกระทั้นทนแรงดึงแรงกดโดยภาพรวมเนี่ยคุณสมบัติเชิงกลดีนะครับดีมาก พูดกันมานานเนี่ยเหมือนเชียร์ AD42 ข้อดีมีมากและข้อเสียมีไหม ข้อเสียก็มีเช่นเดียวกันเหรียญมันมี2ด้านในดีมีเสียในเสียมีดี ทุกอย่างมันไม่มี perfect อยู่แล้วใช่ไหมครับ ข้อเสียของ AD42 เนี่ย คือถ้าเราจะเอาเขาเนี่ยไปฉีดชิ้นงานที่ต้อง รับ pressure แรงดันมากๆเป็นพิเศษนะ ไม่เหมาะ นะไม่เหมาะเช่นอะไรอ่ะเช่นพวกปั๊มเช่นพวกแกนพวงมาลัยพวกนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ หรือ ถ้าจะไปทำสีนะเราต้องการไปชุบสีเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าทำ anodize นะ ทำ anodize ทำ anodization เนี่ย ทำแล้วทำไม่ได้ ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้แต่ไม่สวยผิวเนี่ยมันออกมามันจะกระดำกระด่าง ช้ำเลือดช้ำหนองนะอย่างนั้นเนี่ยมันไม่สวย ถ้าเราจะเอางานฉีด die casting ไปทำให้สวยๆเราต้องไปพ่นเท่านั้นนะครับ ก็จะสวยเช่นพวกไอ้แผ่นจับข้างหลังรถมอเตอร์ไซค์พวกนี้ก็จะสวยงามก็จะเห็นนะครับมาดูเรื่องค่าสารนิดนึงใน AD12 เนี่ยค่าสารหลักๆที่เรา มักจะให้ความสำคัญกันก็จะเป็นเรื่องของตัว ค่าซิลิคอน ค่าซิลิคอนเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณ 9.6 ถึง 11% ด้วยค่าซิลิคอนประมาณนี้แหละก็เลยทำให้ อุณหภูมิในการหลอมเนี่ยมันต่ำที่สุด ถ้าซิลิคอนต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้นะเวลาไปหลอมนะอุณหภูมิมันก็จะ โดดสูงชุดไปกว่านี้นะครับวันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องของการหลอมซิลิคอนเดี๋ยวพูดการหลอมซิลิคอนเนี่ยเราว่ากันคลิปหน้านะครับ ค่าสารตัวอื่นล่ะที่น่าสนใจก็จะมีตัวเหล็กนะครับตัวเหล็กเนี่ยเป็นค่าสารตัวหนึ่งที่เราไม่สามารถละเลยได้เลยนะครับ ค่าสารปกติเนี่ยเวลาผู้ผลิต ingot ส่งมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.6 ถึง 1% แต่เรา คนฉีดนะคนฉีดก็จะคุมอยู่ค่าที่ประมาณ 1.3% เหล็กเนี่ยมีเยอะไปไม่ดีนะครับเวลาเราไป ขึ้นรูปไปฉีดงานอาจจะเกิดปัญหาแตกร้าวได้นะครับ ที่จริงยังมีค่าสารตัวอื่นที่มีความสำคัญอีกไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมเป็นซิงค์อะไรต่างๆแต่วันนี้เราไม่ได้เจาะลึกในส่วนของค่าสารในแต่ละตัวนะครับวันนี้เราทำความเข้าใจรู้จักกับ AD42 เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกับผมนกซังคนหล่อขอเล่าใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ